พระพุทธชินราช พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลก ประดิษฐาน ณ พระวิหารหลัก วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามที่สุดในประเทศไทย เปี่ยมล้นด้วยความศรัทธา และมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน ตามพระราชพงศาวดารเหนือ สันนิษฐานว่าพระพุทธชินราชสร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ในรัชสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พญาลิไทย กษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย พระองค์มีพระราชดำริให้สร้างเมืองพิษณุโลกขึ้นเป็นเมืองหน้าด่าน และโปรดเกล้าให้สร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุขึ้น พร้อมกับการหล่อพระพุทธรูปสำคัญสามองค์ คือพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์ และพระศรีศาสดา การหล่อพระพุทธชินราชนั้น ได้ระดมช่างฝีมือชั้นเอก จากเมืองศรีสัชนาลัย และเมืองหริภุญชัย เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อด้วยทองสำริด มีขนาดหน้าตักกว้าง ห้าศอก หนึ่งคืบ ห้านิ้ว และสูงเจ็ดศอก พุทธลักษณะเด่นคือ พระพักตร์ที่อิ่มเอิบ พระเกศมาลาเป็นเปลวเพลิง ซุ้มเรือนแก้วแกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง สะท้อนถึงศิลปะสุโขทัย ที่ผสมผสานกับศิลปะเชียงแสนอย่างลงตัว ความหมายของพระนามพระพุทธชินราช มีความหมายว่า พระราชาผู้ทรงชัยชนะ หรือพระพุทธเจ้าผู้เป็นราชาแห่งชัยชนะ พระนามนี้สอดคล้องกับพุทธลักษณะปางมารวิชัยขององค์พระพุทธรูป ซึ่งเป็นปางที่แสดงถึงเหตุการณ์สำคัญ เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ทรงเอาชนะพญามารและเสนามารได้สำเร็จก่อนที่จะตรัสรู้ พระพุทธชินราชไม่เพียงแต่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพิษณุโลก และพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ แต่ยังเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า ที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของศิลปะ และพลังแห่งศรัทธาในสมัยกรุงสุโขทัยมาจวบจนปัจจุบัน